สวัสดีครับทุกคนผมโนจากช่องโด Channel นะครับคลิปนี้นะครับผมจะมาสุ่มหาหมวกเฮลเลต แล้วก็ costume ของมันวอนนะครับที่เกมเศรษฐีเซิร์ฟเกาหลีนะ นี่นะครับหมวกนี้นะหมวกเฮลเลตนะครับหรือเรียกว่าหมวกลอยฟ้าก็ได้นะแล้วแต่อยากจะเรียกนะเดี๋ยวเราไปดู costume กันก่อนนะครับ มี costume ของการ์ดใหม่มาด้วยนะแต่ว่าผมไม่สนใจนะครับผมอยากได้แค่ของมันวอนเท่านั้นนะ เจอแล้วนะครับ มันวอนเนี่ยมี2สีนะครับมีสีฟ้ากับสีแดงนะถ้าใครมีมันวอนสีฟ้าก็ทำ costume ของมันวอนสีฟ้ามาใส่มันนะอย่าเอาของสีแดงมาใส่นะครับมันใส่ด้วยกันไม่ได้นะ อันบนเนี่ยเป็นของสีฟ้านะครับความสามารถของมันก็มีเปิดโอลิมปิกนะแล้วก็ทอยเต๋าต่ออีกครั้งนะครับ สีแดงนะครับสีแดงอยู่ข้างล่างนะ ความสามารถมันมีเปิดโอลิมปิกส่วนอีกหนึ่งความสามารถเมื่อฝ่ายตรงข้ามนะครับตกพื้นที่ของตัวเองก็จะมีโอกาสนะครับ 60% นะครับ สร้างเกล็ดหิมะบนพื้นที่ของฝ่ายตรงข้ามทั้งหมดนะเกล็ดหิมะนี่ก็ ความสามารถคล้ายกับของคิมุนนะครับ ไปเราไปตามหากันนะครับ วิธีการตามหาก็หาได้นะครับได้ A เนี่ยแล้วอัพให้เต็มเพื่อแลก S จากนั้นก็สะสมให้ครบ9ชิ้นนะครับเราก็จะสามารถแลก costume ได้นะ ไปเราไปทำกันนะครับ ฟับ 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 ผมเนี่ยเหมือนจะได้ของฟรีมา2อันนะ ไปเราไปสุ่มกันนะครับ นี่ สุ่มเลยนะ แพ็คละพันเลยนะครับผมมีเพชรอยู่ 21,500 เดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะใช้เท่าไหร่นะ ในการจะปิด costume ของ การ์ดนี้ <laughs> 2,000 2,000 ได้มา4อันแล้ว โอ้ย1,000ได้2อันเหรอ โอ้ทีละ2นะครับทีละ2ได้4เลยเยี่ยมเลยนะครับเยี่ยมเลย2เฮ้ยการันตี2อันเหรอ เอ้ย2อันนะครับโอ้ยเพชรลดอย่างไว อันเดียวอีกทีนี่งั้นนะ4อัน แจ๋วแจ๋วแจ๋ว <laughs> เดี๋ยวเราไปอัพก่อนนะ ซูมไปได้อะไรเนี่ย 9,000 แล้วนะ ตอนนี้มี23อันนะครับ อัพทีละอันนะฟับเอาซับเซกเลย ไม่คูณเลยนะลูก คูณ2นะ ผมว่าถ้าจะทำ costume เนี่ย น่าจะใช้เพชรประมาณ 25,000 ไป 25,000 บวกนะ ถ้าใครเพชรน้อยกว่านั้นก็ อย่าเสี่ยง <laughs> แต่ถ้าดวงดีก็ไม่แน่ อาจจะหมดไม่ถึง 20,000 ก็ได้ ผมอัพเต็มแล้วนะ1อันนะ ฟับ โอ้โห ซับเซกนะ คูณ2เข้าไป คูณ 1.5 คูณ2โอ้โหแจ้วแจ้วแจ้ว เอ้ยโอ้โหเหลือทำไมหน่อยนึงเนี่ย น่าจะคูณ 2.5 แฮ่ <laughs> มันคูณสูงสุดแค่2นะ 2.5 ไม่มีนะครับ ฟับ ตอนนี้ผมอัพเต็มไป2อันแล้วนะ คูณเข้าไปลูกคูณเข้าไปอย่างนี้แหละ วัตถุดิบได้น้อยแล้วก็ คูณหน่อยคูณหน่อย คูณ2ทีนึงถ้าคูณ2นี่น่าจะเต็มเลยนะโอ้โหคูณ 1.5 เหลือไว้ทำไมหน่อยนึงเนี่ย เต็มแล้วนะครับฟ้า3อันแล้ว3อันแล้ว 10,000ได้3อันนิดๆเหรอ ถ้า30,000ก็ถึงจะอันนี้เหรอถึงจะ <laughs> ปิดเหรอตอนนี้ผมสุ่มไป 9,000 นะไปสุ่มต่อนะครับสุ่มต่อฟับ มาเยอะๆหน่อย3อัน 3อันรอบนี้ดีขึ้นหน่อยทีละ3อันนะ แจ๋วแจ๋วแจ๋ว <laughs> ชมหน่อยหายเลย หายเลย3อันมากลับมาแล้วกลับมาแล้ว2อัน2อันอีกทีนึง โอ้โหอันเดียว ไปอัพก่อน ฟับ มา คือตอนอีเวนต์มันมาผมไม่ได้ทำไงคอสตูม ผมคิดว่า <laughs> ทอยต่อแค่1ครั้งอาจจะไม่มีผลก็ได้อ๋อลืมบอกไปของผมเนี่ยสีฟ้านะครับสีฟ้ามันวอนสีฟ้า ไม่คูณนะไม่คูณ ปั๊บเข้าไปเรียบร้อย4อันแล้วนะ4อันแล้ว คูณ2 คูณ 1.5 สับเซก คูณ2เข้าไปโอ้โหน่าจะใช้อีก2อันแน่เลยว่ะ เหลือนิดนึงนั่นไง <laughs> ปั๊บ เต็มได้เลยอ่ะ5อันปะ น่าจะเต็มไป5แล้วมั้ง5อันแล้ว5อันแล้วอันที่6นะครับอันที่6คูณไว้ลูกคูณไว้ คูณ2นะครับคูณ2รัวๆโอ้โหคูณ2 <laughs> แต่ว่ายังไม่เต็มนะ ไปต่อนะครับ ไปต่อ เกือบ 20,000 เลยใช่ไหมเนี่ย3อันนะครับ2อัน3อัน3อันเฮ้ย <laughs> โดนเท่าไหร่เนี่ย 21,000 นะครับ 21,000 เดี๋ยวไปอัพก่อน ปั๊บ6แล้วเนาะ6แล้วนะจ๊ะ6แล้ว6แล้วขาดอีก3อันเหรอ3อันที่อัพเต็มอ่ะ ซับเซก คูณ2คูณ 1.5 คูณ 1.5 น่าจะอีก2ใบนะ เอ้ย 1.5 ต้องคูณนะลูกคูณ 1.5 เป็นอย่างน้อยอ่ะ คูณ2เลยเต็มแล้ว7แล้วใช่ไหม7แล้ว7แล้ว7อันกว่าแล้วนะครับ7อันกว่าแล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว <laughs> ไม่มีอะไร ไป สุ่มนะครับสุ่ม3 2 2เบรกก่อนเบรกก่อน ฟับ คูณ2ทีนึงน่าจะอีก2ใบนะ อ๋อ <laughs> สับเซ็กทำไมล่ะลูก โอ้ย3ใบเลยว่ะโถ่เอ้ย ทุกใบมีค่าเนี่ย ไอเนี่ย วัต <laughs> ถุดิบ A เนี่ย8แล้วใช่ไหม8แล้ว8แล้วอีกใบหนึ่งนะครับอีกใบหนึ่ง1.5 คูณ2อีก3ใบก็น่าจะเต็มแล้วมั้งเนี่ย ไปต่อนะครับ ฟับ3ใบลูก3ใบ2ใบ โอ้เต็มป่าวะ <laughs> 2ใบไม่น่าจะเต็มอ่ะ ลองดูก่อน คือมันสุ่มแพงสุ่มแพ็คละพันเลยอ่ะ อ๋อใช่เลย ไม่มีอะไรไม่อะไรมาอีกแพ็คหนึ่งนะ โอ้ โธ่ <laughs> โอ้แต่แพ็คนี้ที่2อันคือจบไปแล้ว ดันได้อันเดียวนะต้องคูณ2เนี่ยถ้าคูณ2เนี่ยอาจจะเต็มนะครับแต่ถ้า 1.5 เนี่ยไม่เต็มแน่ๆซับเสกเลยเอ้ย เสียดายอ่ะ อ๋อดู <laughs> ตายหาแล้ว เต็มแล้วมั้ง โอ้เต็มยังหวุดหวิดนะ เรียบร้อยนะครับหมดเท่าไหร่เนี่ย 27,000 โอ้โหแพงด้วยวะแพงนะเนี่ย 27,000 เนี่ยถ้าใครมีเพชรประมาณ 20,000 เนี่ยอย่าเสี่ยงเลยนะครับเก็บไว้ครั้งหน้าดีกว่าถ้าอยากจะได้จริงๆนะ ฟ้าบ อยู่ไหนวะเนี่ย <laughs> อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้ฟ้าบ แรกนะครับฟับ ฟับ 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 ฟับมา ของแถม ฟับผมเอา สามเหลี่ยมแล้วกันอันนี้มีสามเหลี่ยมนะ นี่ผมเอาเนี่ยแต่ใครอยากได้แสงก็เลือกแสงนะแต่แสงเนี่ยมันหาง่ายนะครับผมแนะนำว่าเอาอัญมณีดีกว่า รับนะครับ แลกอีกครั้งเนี่ย3เหรอ ฟับ ฟับ แลกแล้วไม่หายนะถ้าหายก็ซวยไปนะครับเนี่ย <laughs> นี่นะครับ อันบนนะครับสีฟ้านะครับผมเนี่ยมันวอนสีฟ้าผมก็จะเอาอันบนนะครับ ให้ดู สีฟ้าเนี่ยมี100นะครับจำง่ายๆมี100รับนะครับรับ ฟับ เอา original กับ <laughs> เจ้าหญิง เอาไหนดีวะเนี่ย เอาเจ้าหญิงดีกว่าอ่ะผมเลือกเจ้าหญิงนะฟับ ฟับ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 อ่ะ ตามไปเลยนะฟับ เยอะแยะไปหมด <laughs> แถมของแถมใช่ไหมแถมกี่อันเนี่ย อุ้ย3อัน อันนี้ อัญมณีนะครับ อัญมณีบวก8สามเหลี่ยม สามเหลี่ยมบวก8บวก14นี่ลูกเต็มแม็กน่ะโอ้โหบวก8รัวๆอ่ะ เคลียร์เดี๋ยวผมไปใส่ให้ดูก่อนนะ มันวอนผมอยู่ตรงไหน อันนี้อนุบิส มันวอนฟับ ของผมสีฟ้าเนาะ นี่เป็นอันนี้แล้ว เป็นอันนี้แล้วล็อกก่อนนะครับล็อกก่อน เป็นเจ้าหญิงแล้วนะครับโอเค ใส่ด้วยกันได้นะสีฟ้ากับสีฟ้านะครับ เดี๋ยวเราไปสุ่มจี้ต่อนะครับ จี้ใช่ไหม ฟับ นี่นะ <laughs> ผมได้ของดองมาS นะครับ S บวกนี่5ชิ้น มันขาดอีก3ชิ้นใช่ไหม ขาดอีก3ชิ้น ถ้าสะสม A ครบ6ชิ้นเนี่ยมันจะแลกนะครับแลก S บวกหรือ S ผมต้องหาอีกเท่าไหร่วะเนี่ย18 6 3 18นะโอเค A 18ชิ้น ตอนนี้โดนเมื่อไหร่เนี่ย 27,000 เนาะประมาณ 27,000 ป่ะ แพ็คแรก500ฟับได้มา2โอ้ได้มา4เลยเอ้ย มันขาดเท่าไหร่วะ6 3 18ตอนนี้ขาดอีก14เฮ้ย <laughs> เดี๋ยวนะแสงขึ้นงี้ก็ไม่ได้ลุ้นดิ เหลือเท่าไหร่ เหลือ13เนาะ โอ้โหตีรถเปล่าไปทีนึง เหลือ12เหลือ11เฮ้ยอย่าวืดดิลูกโอ้โหเหลือ9นะครับเหลือ9คือถ้าเปิดแล้วไม่ได้ S บวกเนี่ย <laughs> หนักกว่าเดิมเลยเนี่ยโอ้โห เดี๋ยวนะ เฮ้ย ตีรถเปล่า2ครั้งโอ้เดี๋ยวไปเปิดก่อน เดี๋ยวนะฟับมา ถ้าเปิดได้ S อีกนี่บรรลัยเลยเนี่ย <laughs> เหลือ2แล้ว เหลือ2แล้วนะ S บวกเนี่ยแต่ A เนี่ย ขาดประมาณ6กับอีก1เป็น7นะครับ7ชิ้นไป เอ้ยเดี๋ยวเปิดอันนี้ก่อน เปิดคะแนนลัคกี้ก่อน สักอันไหมเนี่ย เฮ้ย <laughs> เดี๋ยวนะ ดวงผมซวยแน่เลยว่ะ เหลือเท่าไหร่เนี่ยเหลือ5แล้ว เหลือ5นะ5เลยได้ไหม ให้หน่อย <laughs> แปลกไปถึง2ครั้ง เท่าไหร่เนี่ยเหลือเท่าไหร่วะเนี่ย ลืมเลยโอ้โหครบยังวะเนี่ยเดี๋ยว ขาดหนึ่งอัน เดี๋ยวเปิดให้ได้ก่อน เปิดให้ได้ S บวกก่อน เปิดไม่ได้ S บวกนี่บรรลัยนะโอเคโอเค ขาดหนึ่งอันนะครับ ขาดอีกหนึ่งอัน ไป เปิดทีละร้อยดีกว่า เปิดทีละร้อยเผื่อมันมา จะได้จบๆ <laughs> อย่างเงียบสิลูกอย่างเงียบ โอ้โห ทีละร้อย ผมไม่ออกเลยว่ะ ทีละร้อยเนี่ย มาสักที500ได้อันนึง <laughs> น้ำตาจะไหล ต้องไปเปิดให้ได้ S บวกนะ ถ้าไม่ได้ S บวกนี่ ต้องเสียอันเนี้ย เสียเพชรอีกแล้วเนี่ย ยังไง โอ้โห มาสักที โอ้ยโดนเท่าไหร่วะเนี่ย มี 200,000 กับอีก 1,500 ใช่ไหม ประมาณ 27,000 เหรอ 37,000 ฮะ <laughs> เดี๋ยวนะ 37,000 เลยเหรอทุกคน โอ้ย คอสตูมกับไอเนี่ย คอสตูมกับ1จี้นะ 37,000 แค่ แทบจนเก็บมาตั้งนานน่ะ อ่ะ แรกนะครับ ฟับ มีของแถมไหมนะ เนี่ย ถ้าเปิดได้ S บวกอีก3อัน โอ้ <laughs> น่าคิดเลยเนี่ย ยังไงวะ โอเค โอเค ดีแหละที่มันได้อันเดียว จะได้ไม่ต้องหาเพิ่ม มาดูหมวกเราก่อน ฟับ นี่ไง ฟับ เฮ้ย ไม่ต้องอัพด้วยนะ ไม่ต้องอัพนะครับ ไม่ต้องอัพ รีออฟก่อน ฟับ รีออฟสักอันไหมล่ะ อยากได้กันวิกอ่ะ รีในนี้แล้วกัน ฟับ ไม่มีอะไร อ่ะ ก็ประมาณนี้นะ สำหรับคลิปนี้ ใครที่ทำก็ขอให้โชคดีหมดกันน้อยๆเอาไว้เจอกันใหม่ตอนรีวิวนะ ไปแล้ว บ๊ายบาย